สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมที่หมายตามเคยครับผมวันนี้ผมจะพามากินผมจะพามาทำลาบหมูยอกันครับผมมาดูส่วนผสมและวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นครับผมครับที่ขาดไม่ได้คือหมูยอครับ หัวหอมซอยครับผม ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่ น้ำตาลทรายข้าวคั่วพริกป่นและข้าวที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าครับผมนี่ครับน้ำปลาร้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้แล้วครับ ก่อนอื่นครับผมเราทำการต้มน้ำให้เดือดก่อนครับผมแล้วก็นำหมูยอที่เรา หั่นเป็นชิ้นๆใส่ลงไปครับผม นำไปลวกให้มันสุกก่อนครับ พอหมูยอสุกตามที่เราต้องการแล้วก็นำหมูยอตักขึ้นเลยครับผม ทำการตักหมูยอขึ้นเลยครับ เราต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกเลยนะครับผม ไม่ต้องต้มแค่มันพองนะครับผมต้มให้พอดีครับผม ก้อนหนึ่งครับผมนำข้าวพริกป่นที่เราเตรียมไว้ประมาณ1ช้อนโต๊ะลงไปครับผมใส่ไปเลยพริกป่น1ช้อนโต๊ะครับ และก็ตามด้วยข้าวคั่วประมาณทั้ง1ช้อนโต๊ะครับผมใส่ลงไปเลยข้าวคั่วครับผมใส่ไปเลย พอเสร็จแล้วครับผมตามด้วยต้นหัวหอมครับที่เราซอยไว้ครับผมหัวหอมครับผมใส่ลงไปเลย ใส่หัวหอมลงไป และก็ตามด้วยต้นหอมซอยครับผมใส่ลงไปเลยครับ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ทำการใส่น้ำปลาร้าประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับผมนี่ครับน้ำปลาร้าใส่ไปเลย ใส่น้ำปลาประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับผม เมื่อกี้ลืมบอกครับผมมีน้ำปลาด้วยครับผมใส่น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายปลายช้อนชาครับผม นี่ครับน้ำตาลทรายใส่ปลายช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำมะนาวครับผมใส่ไปเลย ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม เดี๋ยวผมเพิ่มน้ำปลาประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับผมใส่น้ำปลาประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ ทำการใส่หมูยอที่เราลวกไว้ครับผมใส่ลงไปเลย ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่ผงนัวประมาณปลายช้อนชาครับผมใส่ไปเลยครับ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม และก็ทำการชิมอีกรอบครับผม อร่อยมากเลยครับผมรสชาติจัดจ้านมากเลยครับ สุดยอด ปิดท้ายนะครับผมใส่ใบสะระแหน่ลงไปครับผมใส่ใบสะระแหน่ลงไป เป็นไงไหมครับน่ารับประทานไหมครับผมลาบหมูยอครับผม น่ารับประทานไหมครับผมพร้อมเสิร์ฟ เป็นไงบ้างครับน่ารับประทานไหมครับผมลาบหมูยอครับผมน่ารับประทานไหมครับผมกินคู่กับผัก ยังไงครับยังไงครับดูหน้าตาครับน่ารับประทานไหมครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆเลยครับเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผมขอบคุณมากครับ